หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ตั้งแต่ศีรษะทั้งเนื้อทั้งตัวถึงพื้นเท้านะจ๊ะ ให้มีความรู้สึกว่าผ่อนคลาย สบาย แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ให้ปลดปล่อยวาง ผ่อนคลาย ทำใจให้ใสใส นึกถึงบุญ ที่เราได้ทำสั่งสมมาบุญบารมี ความดี ตั้งแต่ปฐมชาติ เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้สร้างบารมีมานับภพนับชาติไม่ถ้วน มาจนกระทั่งถึง ปัจจุบันในชาตินี้ ให้มารวมเป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ในศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด เป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด กลมครอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญนะจ๊ะ ให้ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลาง ดวงใสใส อย่างสบายสบาย ทำใจให้หยุดในหยุด หยุดในหยุด นิ่ง ในนิ่ง นิ่ง ในนิ่ง นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบาสบายสบาย ตรงกลางดวงใสใส แตะใจเบาๆแล้วก็ประคองใจ ให้หยุดนิ่งโดยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ตรึกนึกถึงดวงใส ใจ หยุดในกลาง ดวงใสๆประคองใจไปเรื่อยๆจนกว่าใจของเราจะหยุดนิ่งนะจ๊ะ หยุดนิ่ง นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ใจหยุดนิ่งถูกส่วนเราก็จะได้ เข้าถึงดวงธรรมใสๆและก็เข้าถึง พระรัตนตรัยในตัวในที่สุด เพราะฉะนั้นต้องมันฝึกอยู่เรื่อยๆนะจ๊ะ มันฝึกใจ ให้หยุดนิ่งควบคู่กับภารกิจ ในชีวิตประจำวัน ฝึกไปเรื่อยๆเลย การหยุดใจนี่เป็นเรื่องที่สำคัญ จะทำให้เราได้เข้าถึงความบริสุทธิ์ ภายใน ความสุข เข้าถึงที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง คือพระธรรมกายในตัว ซึ่งเป็นตัวพระรัตนตรัยนั่นแหละ ฝึกไปเรื่อยๆให้ใจหยุดนิ่ง ให้คุ้นเคยนะให้เข้าถึงให้ได้ เพราะเมื่อยามเราเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ อะไรมันก็ช่วยเราไม่ได้ทั้งสิ้น นอกจาก ธรรมะภายในนี่แหละ ความดีที่เราได้ทำเอาไว้ กับการปฏิบัติธรรมให้ใจหยุดนิ่ง กระทั่งเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ถึงตอนนั้นเราก็จะได้อบอุ่นใจ มีความสุขใจ และก็ไม่หวาดกลัวภัยใดๆทั้งสิ้น เพราะพอถึงในยามนั้นน่ะเราจะแจ่มแจ้งว่า ตายแล้วเนี่ย เอาอะไรไปไม่ได้ นอกจากบุญกุศลที่เราได้สั่งสมเอาไว้ ที่จะเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขความสำเร็จในชีวิต ในปรโลก มันจะแจ่มแจ้งในตอนนั้นแหละ เมื่อ เราใกล้ต่อประตูของพญามัจจุราช และความจริงก็เป็นเช่นนั้นแหละ แต่เราสามารถเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ให้มาเป็นบุญกุศล โดยการนำออกนี่แหละ บริจาค สั่งสมไว้ในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นแหล่งแห่งเนื้อนาบุญ บุญนี้ก็จะได้เกิดขึ้นกับเรา เราจะทำให้ใจเราเนี่ยผ่องใส สว่างไสว เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวได้ แต่ว่าในตอนที่เรายังแข็งแรงอยู่นี้เนี่ย ต้องหมั่นฝึกซ้อมเอาไว้เรื่อยๆ ฝึกกันไปทุกวันเลยฝึกหยุดฝึกนิ่ง ฝึกอย่างสบายๆ ให้มีที่พึ่งตั้งแต่เรายังแข็งแรงอยู่ จะได้มั่นใจและเข้าใจ ได้ดียิ่งขึ้น มั่นใจว่าเราปลอดภัยและก็มีชัยชนะอย่างแน่นอน ในสงครามชีวิตนี้ เพราะฉะนั้นต้องพยายามฝึก หยุดฝึกนิ่ง ให้ใจใสๆให้ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างสบายๆ ใครที่เข้าถึง ดวงธรรมภายในแล้วก็แตะใจไปเบาๆนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆเดี๋ยวดวงธรรมนั่นจะขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็จะมีดวงใหม่ผุดซ้อนขึ้นมาเรื่อยๆถ้าใครเข้าถึงองค์พระก็แตะใจ ไปเบาๆที่กลางองค์พระ ทำใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆพอถูกส่วนเดี๋ยวองค์พระท่านก็จะขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็ใส บริสุทธิ์ นิ่ง อยู่ในกลาง แล้วก็จะมีองค์ใหม่ผุดซ้อนซ้อนซ้อน ซ้อนขึ้นมา เรื่อยๆเอง เกิดขึ้นมาเอง มาพร้อมกับความสุขแล้วก็ความบริสุทธิ์ของใจเรานะจ๊ะ เพราะนั้นในหยุดในหยุด นิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่ง ใครทำดวงได้ใสแล้ว ก็พยายามฝึกให้เป็นอันหนึ่งอันเดียว กับสิ่งที่เราเห็น เห็นดวงก็ต้อง ฝึกให้นิ่งสนิทจนกระทั่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับดวงธรรม เห็นกายไหน ก็ฝึกหยุดฝึกนิ่ง จนกระทั่งเข้าไปเป็นหนึ่งเดียวกับกายนั้น เห็นกายธรรม องค์พระเกศดอกบัวตูมใสๆแล้วก็ฝึกหยุดนิ่งอย่างเบาๆสบายๆ พอถูกส่วนก็จะไปเป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระนั้น เห็นสิ่งใด ต้องฝึกให้ไปเป็นสิ่งนั้นให้ได้ เป็นสิ่งเดียวกัน โดยวิธีหยุดกับนิ่งอย่างเบาๆ สบายๆ ในฝึกทำให้ซ้ำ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 ทุกวันอย่างสม่ำเสมอ ใจก็จะได้ค่อยๆสั่งสมความละเอียด ความบริสุทธิ์ สั่งสมสมาธิ เพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่ง สักวันหนึ่งใจก็จะ นิ่งแน่น คือความนิ่งเนี่ยมันจะแน่นเข้าไปเรื่อยๆคือนิ่งแล้วก็มีในนิ่งเข้าไปอีก นิ่งในนิ่งเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่ง มันหนาแน่น คือนิ่งอย่างเดียวจนไม่เคยยื่น ไม่เคลื่อนจากกลางเลย ยิ่งนิ่งยิ่งแน่นยิ่งแน่นยิ่งโปร่งเบาสบาย มีความสุข แล้วก็จิตจะนุ่มนวล คือมันละเอียดอ่อนมันจะประณีต เราจะน้อมนึกอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นเช่น จะนึกให้ดวงที่เราเข้าถึงนั้นขยายใหญ่ก็จะใหญ่ตามได้ นึกย่อเล็กลงก็จะเล็กนิดนึง เท่ากับปลายเข็มได้ เลยจะนึกให้องค์พระขยาย องค์พระจะขยายได้ ถ้านึกให้ย่อ องค์พระก็จะย่อเหลือนิดหนึ่ง เท่ากับปลายเข็มแต่ก็เห็นเส้นผม ของท่านชัดเจนทีเดียว เห็นรายละเอียดได้ ซึ่งไม่น่าเป็นไปได้ เพราะว่าเล็กเท่ากับปลายเข็ม ก็เห็นทุกอย่างเหมือนกับเห็นองค์ใหญ่ๆอย่างนั้นแหละ แล้วก็ฝึกทำซ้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 ำ ขยาย แล้วก็ย่อ ขยาย ย่อ ทำอย่างนี้จนกว่า ดวงหรือองค์พระที่ขยายแล้วเราขยายตามไปด้วย เพราะเราเป็นหนึ่งเดียวกับดวงใสๆหรือองค์พระใสๆหรือย่อลงมา แล้วก็ย่อลงมาด้วย ในฝึกอย่างเงี้ยซ้ำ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  ทำซ้ำซ้ำ ให้ชำนาญ ถ้าใจนิ่งแน่นนุ่มนวล ก็จะควรแก่การงานที่เราจะน้อมใจ ไปให้เป็นได้ อย่างง่ายๆสบายๆแต่ถ้าเกิดวันไหนเราพยายามทำอย่างนี้แล้ว มันไม่ง่ายเหมือนวัน ก่อนๆที่ผ่านมา คือมันอดจะเค้นภาพไม่ได้ เลยไปบีบไปบังคับไม่ได้ กดดันอดกดดันตัวเองไม่ได้ เราก็จะต้องทิ้งไปเลย ภาพนั้นความรู้สึกนั้น แล้วก็หันกลับมาเริ่มต้นใหม่ ใน สิ่งที่เรานึกได้ง่ายที่สุด สบายที่สุด มีความสุขที่สุด พึงพอใจที่สุดในการที่จะทำอย่างนั้น อย่างนั้นไปก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ทิ้งสิ่งที่เรากดดัน ออกไปเลย ลืมไปเลย แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆ นะจุดที่สบาย เช่น สมมติเราทิ้ง ดวงองค์พระที่เราพยายามจะเข้ากลาง แบบดันดันแหวกแหวก แล้วไม่เข้า แถมมันแคบลงไป แล้วก็อึดอัดไม่มีความสุข แล้วก็ทิ้งไป ถ้าเรายังนึกดวงเดิมไม่ได้ องค์พระเดิมไม่ได้ เราก็นึกทบทวนว่าเราจะนึกอะไรที่ง่ายที่สุด เช่นนึกถึง มหาปูชนียาจารย์ นึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ก่อน อย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ คือนึกถึงท่านแล้วเราสบายใจ นึกถึงคุณยายอาจารย์แล้วเราสบายใจแล้วก็มานึก ในองค์ท่าน ทั้งองค์ หรือบางส่วนของท่าน แล้วเราสบายใจแล้วก็เริ่มตรงนั้นใหม่ไปก่อน เพื่อ ให้ใจไปสู่จุดที่ ทำให้เกิดอารมณ์ สบาย เพราะสมาธินั้นต้องสบายง่ายที่สุด สบายที่สุด ทำได้ง่ายที่สุด จึงจะถูกหลักวิชา แล้วก็ฝึกกันไปอย่างเนี้ย ทำทุกวัน ให้สม่ำเสมอ ให้สม่ำเสมอ ทำซ้ำซ้ำซ้ำ ตอกจำซ้ำเดิมไปเหมือนตอกตะปูอย่างนั้นแหละ เพื่อใจ มั่นคง ถูกตรึงติดแน่นกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเราจะต้องไปครอบครองให้ได้ เป้าหมายของเราก็จะต้องครอบครอง ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดให้ได้ เพราะว่าเราห่างเหินมานานแล้ว เราส่งใจออกไปสู่ภายนอก ในเรื่องราวอะไรต่างๆเราก็จะต้อง ฝึกตอกย้ำนำใจกลับสู่ที่ตั้งดังเดิม ในตำแหน่งที่ ถูกต้อง เพราะเป็นตำแหน่งแห่งความบริสุทธิ์ความสุข ปัญญาเลิศความรอบรู้ที่ไม่มีประมาณ อานุภาพ ที่เรานึกไปถึง ต้องนำใจกลับมาสู่ตรงนี้ ทุกวัน ทั้งวัน ควบคู่กับภารกิจประจำวัน อย่างสบายสบาย ใจของเราก็จะได้ใสใส ละเอียดอ่อนนิ่งแน่น นุ่มนวลควรแก่การงาน ถ้าเราทำชั้นอนุบาลตรงนี้ได้การศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ลึกซึ้ง อีกเยอะแยะก็ง่ายแล้วล่ะ มันก็อยู่ในกำมือของเรา สำคัญเดี๋ยวเราฝึกตรงนี้ ต้องมีฉันทะ มีความสนุก เบิกบาน กับการฝึกใจหยุดฝึกนิ่ง ควบคู่กับชีวิตประจำวันเราไปนะ ให้มีฉันทะตรงนี้ โดยเห็นประโยชน์ของการทำเช่นนี้ ที่จะนำความสุขความบริสุทธิ์ ความรู้แจ้งอานุภาพ อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นมาสู่ตัวของเรา เป็นการพัฒนาชีวิตของเราให้มีคุณภาพขึ้น สูงส่งขึ้นบริสุทธิ์ขึ้น พอเราเห็นประโยชน์อย่างนี้เป็นต้นฉันทะมันก็จะเกิด พึงพอใจสมัครใจ อยากจะทำสมาธิ และความเพียรมันก็มาเองโดยไม่มีความรู้สึกว่า จำใจต้องขยัน จำใจต้องนั่งจำใจต้องพยายามทำสมาธิ มันจะเป็นไป กลมกลืน แบบที่เราอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเป็นกิจวัตรประจำวัน โดยไม่มีใครเนี่ยมาบังคับให้เราต้องทำเช่นนั้น มันเป็นอัตโนมัติไปเลย และการจดจ่อมันก็จะต่อเนื่องกันไป กับความขยันที่สมัครใจทำ มันจะจดจ่อ ใจแตะตรงกลาง เราก็จะหมั่นสังเกตตัวเองว่าทำอย่างไรใจถึงจะหยุดจะนิ่ง จะละเอียด เกิดขึ้นเองเป็นอัตโนมัติ ว่าทำอย่างไรใจถึงไม่ละเอียดเพราะเหตุใดใจไม่ละเอียดทำอย่างไรใจจะละเอียด มันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้ แล้วความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้น กับเรา นี่เป็นเรื่องดี ที่จะต้อง ศึกษาและก็ฝึกฝนสั่งสอนตัวเองเสมอนะจ๊ะ เป็นเรื่องสำคัญทีเดียว เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ฝึกหยุดฝึกนิ่งไปเรื่อยๆ อย่างเบาๆสบายๆอย่าลืม การเข้าถึงพระธรรมกายในตัวต้องง่าย ต้องสบายที่สุด มีความสุขที่สุดบริสุทธิ์ที่สุด ง่ายที่สุด ถ้ายากแล้วไม่ใช่นะจ๊ะไม่ใช่ ต้องง่ายสบาย บริสุทธิ์ มีความสุข เป็นต้นอย่างนี้นะ นี่ข้อสังเกตนะจ๊ะ แล้วพอใจบริสุทธิ์แล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้คิดหวังอยากจะได้อย่างอื่น จะคำยกย่องชื่นชมอยากเด่นอยากดังลาภสักการะอะไร มันจะเฉยๆนะ อันนี้คือข้อสังเกตนะจ๊ะ ใจมันจะนิ่งอยู่ภายในเบิกบาน กลับกลายเป็นผู้ที่อยากเป็นผู้ให้มากกว่า ส่วนการได้รับก็จะได้รับแบบ มีเหตุมีผลบุญบันดาล ง่ายๆสบายๆ เมื่ออริยทรัพย์ภายในได้โลกิยทรัพย์ มันก็ง่ายตาม เพราะนั้นหมั่นฝึกใจให้หยุดนิ่ง นุ่มเบาสบาย เดี๋ยวทรัพย์ภายนอกได้เอง อย่าว่าแต่โลกิยทรัพย์ หรือมนุษย์สมบัติตอนเราเป็นมนุษย์อยู่เลย ที่จะได้อย่างง่ายๆ แม้แต่ทิพยสมบัติเมื่อเราละจากโลกนี้ไปแล้ว ก็จะได้อย่างง่ายๆเกินควรเกินคาด ปราณีตละเอียดอ่อน นี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้น เวลาที่เหลืออยู่นี้เราก็ฝึกไปเลยหยุดกันนิ่ง ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ